เบรดา ชุดโต๊ะรับประทานอาหาร สี่ ที่นั่ง ดีไซน์สวยงาม สไตล์ MODERN เน้นความสะดวกสบายในการใช้งาน หน้าท็อปเป็นไม้ MDF หนาถึง สี่สิบ มิลลิเมตร ปิดทับด้วย PVC ลายไม้สามมิติ ผิวสัมผัสเสมือนไม้จริง ทนทานต่อการใช้งาน เช็ดทำความสะอาดง่าย ขาเหล็กเคลือบสี Epoxy Powder สีดำ กันสนิมได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับเก้าอี้ สี่ ตัว แข็งแรง นั่งสบาย ขนาดโต๊ะกว้าง หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ลึก เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ขนาดเก้าอี้ กว้าง สี่สิบ เซนติเมตร ลึก สี่สิบแปด เซนติเมตร สูง แปดสิบห้า เซนติเมตร U-RO DECOR สร้างสรรค์ความแตกต่างที่เหนือกว่า